มีรายงานออกมาว่า Apple Watch นะครับช่วยเด็กหญิงวัย 12 ปีให้ค้นพบว่าเป็นโรคมะเร็ง โอ้โห เดี๋ยวนี้สมาร์ทวอทช์ทำได้ถึงขนาดนี้แล้วเหรอ หัวข้อข่าวนี้นะครับมีความเป็น clickbait <laughs> พอประมาณเลย แต่ว่ามันมีเนื้อความเป็นจริงอยู่ในนั้นนะฮะมันไม่ได้ถูกอุปโลกขึ้นมาแบบลอยๆ แล้วก็ลงมาข้างในเนื้อแล้วเนื้อไม่มีความจริงเลยอะไรเงี้ย มันมีอยู่ในนั้นแต่ว่าวิธีการตั้งหัวข้อข่าวเขาก็แหมเชิญชวนนิดๆนะครับ อันดับแรกผมต้องเล่าก่อนเลยว่า ฟีเจอร์ใน Apple Watch ไม่มีฟีเจอร์ในการตรวจสอบหรือว่าตรวจหาโรคมะเร็งนะครับ เข้าใจตามนี้ก่อน แต่ Apple Watch เนี่ยเป็นจุดต้นเรื่องที่ทำให้เด็กหญิงวัย 12 ปีคนนี้นะครับ สามารถค้นพบโรคมะเร็งของตัวเองได้ก่อนที่มันจะลุกลามร้ายแรง ก่อนที่มันจะทำลายเธอไปมากกว่านี้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ เรามารู้จักเด็กคนนี้ก่อนนะครับ เด็กคนนี้เป็นเด็กหญิงอายุ 12 ปีชื่อ Imani Miles นะครับ เป็นลูกสาวของคุณเจสสิก้าคิทเช่นนะครับ คุณเจสสิก้าคิทเช่นเนี่ยเขาก็ซื้อ Apple Watch ให้ลูกใส่นะครับ โดยที่หวังว่านอกจากลูกจะมีเครื่องประดับเป็นสมาร์ทวอชเอาไว้ใช้งานแจ้งเตือนสิ่งต่างๆแล้ว ยังเอาไว้ดูแลสุขภาพให้กับลูกๆเธอได้ด้วยนะครับ พอหลังจากใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ คุณแม่ของเด็กหญิงไมค์คนนี้นะครับ ก็ค้นพบว่า เอ๊ะทำไมลูกเราเนี่ยมีอัตราการเต้นของหัวใจสูงผิดปกติ ซึ่ง Apple Watch เนี่ยมันก็แจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าคุณมีอัตราการเต้นของหัวใจสูง ซึ่งคุณควรจะไปพบแพทย์ใช่ไหมฮะ มันเตือนบ่อยๆเข้านะฮะ คุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรไม่ปกติละ ฉะนั้นจึงตัดสินใจพาลูกไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล แพทย์ก็ตรวจสอบร่างกายครับเนื่องจากเด็กหญิงไมค์เนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรเลยตอนที่เข้ามานะครับ คืออยู่ปกติสุขทุกอย่างแต่แค่หัวใจเต้นสูงผิดปกติ ก็เลยตรวจสอบร่างกายแบบทั้งตัวเลย ตรวจไปตรวจมาเจออะไรรู้ไหมฮะ เจอไส้ติ่งอักเสบ โอ้โห แล้วไส้ติ่งอักเสบเนี่ยก็ต้องผ่าตัดใช่ไหม แพทย์ก็นำเสนอ คุณแม่บอกว่างานนี้ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก่อนที่ไอตัวไส้ติ่งมันอักเสบแล้วมันแตกขึ้นมาเนี่ย เด็กจะเจ็บปวดและทรมานมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไร มันยังไม่อักเสบมาก เรารีบตัดมันออกเลยดีกว่า คุณแม่ก็ดีใจมากนะครับ รู้ว่าลูกตัวเองเป็นไส้ติ่งอักเสบ โดยที่ยังไม่มีอาการอะไรเลย ก็รีบผ่าตัดเลยครับ แต่พอผ่าตัดลงไปเนี่ยแพทย์ลงไปผ่าไอ้ชิ้นเนื้อที่เป็นไส้ติ่งอักเสบเสร็จเรียบร้อย แพทย์ พบว่า มีก้อนเนื้องอก ซึ่งมันเป็นเนื้องอกในลักษณะเดียวกันกับมะเร็ง เพราะมันเป็นเนื้องอกที่ลุกลามไปยังอวัยวะด้านข้างได้ด้วย นะครับ แพทย์ก็ตกใจรีบรายงานให้กับคุณแม่น้องเด็กหญิงไมค์ให้ฟังว่านี่เราตัดไส้ติ่งเสร็จแล้ว เราเจอเนื้อร้ายด้วยนะ เหมือนจะเป็นมะเร็งเลย คุณแม่ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจด้วยไหม แม่ก็รีบเลยนะฮะ โอ้โห งานนี้นะฮะ ผ่า1ได้ถึง2 เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆเลยทีเดียว รีบเอาชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วกลายเป็นเนื้อมะเร็งจริงๆ คุณผู้ชม นี่คือจุดต้นเหตุมาจาก Apple Watch เลยนะ รายงานแค่ว่าหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ไล่ไปจนเจอไส้ติ่งอักเสบโดยที่ไส้ติ่งยังไม่ระเบิดด้วยนะฮะอันนี้เด็กโชคดีมากแล้วยังไปเจอเนื้อร้ายมะเร็งอีกสุดท้ายเด็กหญิงคนนี้นะครับสภาพร่างกายยังดีอยู่ยังแข็งแรงดีอยู่ที่จะเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งนะครับจะเป็นขั้นตอนการทำคีโมฉายแสงอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่างน้อยๆคือเนื้อร้ายมันยังไม่ลุกลามการรักษาในขั้นต้นมันจะทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับทำให้เจสสิก้าคิทเช่นบอกว่าเธอรู้สึกโชคดีมากๆที่ซื้อ Apple Watch ให้ลูกสาวได้สวมใส่จนกระทั่งค้นพบนะฮะถ้าไม่มีนาฬิกาเรือนนี้ ลูกของฉันมันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้โอ้โหสุดยอดมากๆนี่ผมว่างานนี้ Apple ต้องเอาเด็กหญิงไม้คนนี้มาโฆษณาแล้วครับ <laughs> คลิปนี้เราอ่านข่าวเราก็เหมือนไปโฆษณาให้เขาเลยนะเนี่ยสุดยอดนี้นะ Apple Watch เนี่ยช่วยชีวิตคนมาเยอะแล้วนะฮะล่าสุดก็ไปช่วยชีวิตคนบนรถไฟเหาะตีลังกาอุ้ย 5-6 คนนั้นนะไม่ได้ตายหาอะไรเลยแต่ก็ไปช่วยอยู่ดีนี่ยินดีจะช่วยเต็มที่
ล้ำหน้าโชว์